สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนโหลดเกม Fortnite นะครับ ตามที่น้องคนนี้ขอนะครับ พิมพ์คำว่าแอป TapTap ครับใน Play Store นะครับนี่ แต่ว่าถ้าไม่เจอก็เข้าที่ Google ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น iPhone พี่ไม่แน่ใจว่าเล่นได้หรือเปล่านะ นี่ นี่กดอันนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เห็นครับคำว่า Android นะครับ กดเลยครับแล้วก็ดาวน์โหลด
Yeah. Powerful,
เสร็จแล้วเราเข้า แอป TapTap ครับ
walking in the town as I cut across the park.
แล้วก็พิมพ์คำว่า Fortnite นะ
It's rainy every day, maybe I should build an ark.
นี่ แล้วกดดาวน์โหลดนะครับ เซิร์ฟ นานาชาตินะครับ
See you with your friend group, lonely like I always am.
อ่ากด ดาวน์โหลดไปแ
Gave a silent wave, but I don't think you noticed it.
ล้วก็พอโหลดเสร็จ มาให้ติดตั้งอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ กดติดตั้งนะ
Thinking of what happened as I continue my walk.
ครับ
I grew up in this town, but somehow I'm feeling lost.
นี่แค่นี้ก็เข้า Epic Game ได้ แล้วนะครับ
Wishing I was cool, why does everybody fit in?
เสร็จแล้วก็ ล็อกอินนะครับ
Trying to make friends so long, it's time I quit this.
ตรงหน้านี้ ก็จะรอนานหน่อยนะ ครับ
Word around town that you hard to get.
เพราะว่าอัปเดตค่อนข้างเยอะแต่ว่าใน
I'ma put an end to that, I'ma start some shit, I'll put a spark in it.
นี่ กด yes นะครับ ถ้า มีบัญชี แล้ว แต่ถ้าไม่มีก็ no นะ
Yeah, I don't care what it takes.
ครับ
I'm sick of being alone, no longer on my way.
ถ้าในมือถือก็ค่อนข้างเล่นยากหน่อยนะครับ จะบิวยากนะ ครับ
Yeah, I just wanna chat, maybe.
คอมจะง่ายกว่านะครับ <laughs> อันนี้เอาไว้แบบเล่นแก้ขัดอยู่ข้างนอกนี่ก็พอได้นะครับ ภาพก็จะ drop ลงมาจากมือ drop ลงมาจากคอมหน่อยนึงนะครับ อาจจะไม่สวยเท่าคอมนะครับ นี่ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลือกโหมดเดี่ยวดูโอหรือว่าเป็นโหมดสร้างสรรค์ก็ได้นะครับ นี่เป็นที่ผู้เล่นเขาสร้างขึ้นมานะครับ ก็สนุกดีนะครับ ลองมาเล่นดูนะครับ